เริ่มจากตรงที่เห็นชัดๆ ตรงนี้นะ นี่นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ พบกับช่องภพรีวิวอีกแล้วนะครับ ใครที่เคยมีปัญหาเรื่องแบบนี้นะครับ รองเท้าสุดรักเนี่ยเวลาใส่ไปนานแน่นอน มีคราบนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ นี่ นี่นี่นี่ มันจะเป็นไม่ขาวอ่ะ มันดำดำอ่ะ นี่นี่ แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้เลย ใครที่มีปัญหาพวกนี้นะครับ และกำลังหาไอเทมในการช่วยขจัดคราบพวกนี้นะครับ ตอนนี้ผมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาแนะนำนี่ ตัวนี้นะครับ มันชื่อ Quick Whip นะครับ เป็นตัวทิชชู่เหมือนทิชชู่เปียกอะแต่มันทำหน้าที่ทำความสะอาดรองเท้านะครับ ตัวห่อเนี่ยเหมือนกับทิชชู่เปียก ด้านหลังนะครับเขาจะมีคำบอกวิธีการใช้งานนะครับ เนี่ยประโยชน์ทำความสะอาดรองเท้าขจัดคราบฝุ่นโคลนเหมาะสำหรับรองเท้าได้รองเท้าหนังแท้รองเท้าหนังเทียมผ้าแล้วก็ผ้าแคนวาสนะครับนี่นะครับจะเว้นรองเท้าหนังกลับ วิธีการใช้งานนี่เปิดแถบพลาสติกเนี่ยนะเห็นไหมเหมือนกับทิชชู่เปียกเลยนะแต่มันไม่ใช่ ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาด Quick Wipe เช็ดคราบสกปรกบนรองเท้าหลังเปิดใช้งานจริงควรปิดให้สนิทอ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลองใช้ให้ดูกันว่าของเขาเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำความสะอาดรองเท้าจริงหรือไม่นะครับก่อนที่ทุกคนจะไปซื้อเดี๋ยวผมมาทดลองให้ดูก่อน นี่นะครับ โอ้ทิชชู่เปียก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแบบนี้แต่มันเป็นสำหรับเช็ดรองเท้า ผ้าของเขานะครับจะเป็นผ้าแบบเนื้อเขาหนาเหมือนกันนะแล้วก็ตัวน้ำยาของเขาเนี่ยมันจะลื่นๆนะครับมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทำความสะอาดกันเลย เอาคู่นี้ก่อนละกันเริ่มจากตรงที่เห็นชัดๆตรงนี้นะ นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวขอรีวิวเรื่องกลิ่นก่อนโอ้กลิ่นจะเหมือนกับเอ่อเหมือนกับน้ำยาล้างจานแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับกลิ่นหอมมาหอมแบบสดชื่นเอ้ยเนี่ยดูใหม่นะเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเช็ดไปละนี่นะครับมีคราบติดออกมาแล้วก็มาตรงนี้สะอาดแล้วเมื่อกี้ยังดำอยู่เลยอ่าตรงนี้เนี่ยตรงนี้เห็นชัด
นี่นะครับ
ฮอนอนี่นี่นี่อยู่นี่นี่มันมาอยู่ตรงนี้ละนี่นะครับก็ยังมีเหลืออยู่นะสำหรับคราบที่มันลงไปลึกมากๆเนี่ยแทบจะเข้าไปในเนื้อมันก็ยังติดอยู่นะครับเดี๋ยวลองขัดดูอีกหน่อยอ่านี่นะครับก็ช่วยให้จางลงมาได้อยู่เหมือนกันนะตอนแรกมันจะเข้มกว่านี้แต่อันนี้เริ่มจางอะจางลงไปเยอะเหมือนกัน ตัวผ้าเขาแบบไม่ไม่จำเป็นต้องกดแรงมากนะครับสำหรับรองเท้าแบบนี้ แค่ถูเบาๆก็แบบหลุดแล้ว เห็นไหมนี่นี่นี่เมื่อกี้ยังดำอยู่เลย นี่นะครับเฮ้ยสะอาดขึ้นจริงละ สะอาดขึ้นจริงๆนะครับแบบนี้ เดี๋ยวกลับด้านกันอันนี้ด้านที่ใช้ บ่อยๆเอาด้านข้างในออกมาบ้าง พอมันเป็นฟองแล้วก็ซับออกแบบนี้นะครับนี่ ก็ถือว่าทำความสะอาดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะ ไอ้พวกคราบแบบปกติทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะดึงคราบออกมาจากตัวเนื้อรองเท้าได้นะครับส่วนพวกฝังลึกแบบเนี้ยก็ถูให้นานขึ้นหน่อยให้มันนานๆขึ้นหน่อยนะครับเพื่อที่จะดึงคราบออกมาให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็เหลือจุดสุดท้ายนะครับตรงส้นดูนะครับจะเป็นคราบหมองๆหน่อย เห็นไหมครับ สะอาดขึ้นกว่าเมื่อกี้เยอะเลย ตรงนี้จะเป็นผ้าร่มนะครับ ตรงเนี้ยผมชอบรุ่นนี้ก็เพราะว่าตรงเนี้ยเขาเป็นผ้าร่มเวลามีน้ำ มากระเด็นใส่น้ำจะเป็นเม็ดไหลหลุดออกไปเลยมันเป็นแบบผ้าที่ทำร่มอะ ร่มที่เราใช้กันฝนกันอะเออมันเป็นผ้าชนิดเดียวกัน แล้วก็ตัวเนี้ยผมชอบมากเลยตรงที่ว่ารองเท้าของเขาไม่ต้องดึงเชือกมัดนะครับเพราะว่าเชือกของเขาเป็นยืดแบบเนี้ย มันจะตามสรีระของเท้าแต่ละคนเลยว่าคุณมีความกว้างเท้าขนาดไหนเนี่ยนะครับมันจะเป็นยางยืดๆแบบเนี้ย มามาดูผลงานกันนะครับนี่เป็นไง สะอาดเหมือนรองเท้าใหม่เลยนะครับอาจจะมีรอยตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นรอยลึกจำไม่ได้แล้วว่าไปเตะอะไรผมว่าคะแนนสิบเนี่ยผมให้เต็มสิบเลย ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับนี่เอาง่ายๆคือรอยที่ไม่ได้ลึกมากอ่ะคือหลุดออกไปหมดเลยแต่รอยที่ลึกนะครับตรงนี้ ตรงนี้มันเป็นรอยลึกมันก็จะยังคงอยู่นะครับแต่ก็ถือว่าจางลงไปเยอะมากเหมือนกันอีกข้างหนึ่งมาดู before after นะครับนี่ ตรงผ้าร่มตรงนี้ก็จะไม่ค่อยมีรอยเท่าไหร่นะครับแต่จะมีรอยตรงที่เป็นยางตรงนี้นะครับด้านข้างแบบนี้หนึ่งจุด แล้วก็แบบนี้ นี่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้ อ่า นี่รอยดำแบบนี้นะครับ ทุกจุดเลยนะครับที่อ่าใกล้กับพื้น บางทีเราไปเหยียบพวกน้ำอะไรพวกนี้แล้วมันกระเด็นเนี่ยมันก็เกาะ ทิชชู่หนึ่งแผ่นต่อรองเท้าหนึ่งคู่นะครับ ผมว่าเอาอยู่ แล้วก็แพ็คตัวเนี้ยเขาให้นี่นะครับ สามสิบ ชิ้นนะครับ ต่อหนึ่งห่อ เรามาดูกันที่ชิ้นที่สองกัน เริ่มจากจุดที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือผ้าล่ม เอาตรงที่อ่าคราบไม่หนัก ก็ไม่ได้ดำลงเลยนะ ไม่ดำลงเลย ต่อไปก็จะเป็นจุดที่คราบเยอะที่สุดก็คือพื้นรองเท้าด้านข้างตรงนี้ สังเกตนะครับว่าตอนแรกที่เป็นคราบน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆนะครับ ตอนนี้ไม่มีละ โอ้ยผมว่าถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยครับ กับการที่จะซื้อตัวนี้มาใช้ เพราะว่ามันขจัดคราบได้แบบไม่ต้องเอารองเท้าไปซัก แค่เอาตัวนี้มาเช็ดเช็ดถูถูลูบๆนะครับ นี่นี่นี่ขาวเหมือนใหม่ละ นี่นะครับ แนะนำเลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวทำความสะอาดที่ผมคิดว่าคุ้มค่าคุ้มราคากับการที่คุณจะซื้อมาใช้มาก พวกชอบ sneaker นะครับ ชอบสะสมรองเท้า มีรองเท้าสวยๆไว้ใส่ ชอบสะสมรองเท้าเป็นคอลเลกชัน แนะนำเลยนะครับอ่ะดวงนี้นะครับ ยังเหลืองๆอยู่เลยนะ ยังเหลืองๆมีคราบจุดอยู่เป็นไง เนี่ย แค่เบาๆแค่นี้เอง <laughs> เออ มันทำความสะอาดง่ายมากแหละ ไม่ต้องถูแรงมาก นี่ ดูตรงนี้ อ่ะ หลุดออกไปละ แล้วก็คราบตรงนี้ เขาอยู่ในร่องพอดีนะครับ ก็เลยต้องใช้เล็บจิกเข้าไปหน่อย เรียบร้อยแล้วนะครับ เหมือนได้รองเท้าคู่ใหม่เลยนะครับ เหมือนเพิ่งแกะกล่องออกมา ทั้งๆที่ใช้งานไปแล้วเยอะมากๆนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยของแบรนด์นี้ เอาเป็นว่าคะแนนสิบผมให้เต็มสิบครับสำหรับตัวนี้นะ ตัว Quick Wipe นะครับ Quick Wipe อ่านออกเสียงผิดขอโทษด้วยนะครับ Quick Whip อ่า Quick Whip หนึ่งซองนะครับ มี สามสิบ ชิ้น ผมปักพิกัดไว้ใต้คลิปให้เรียบร้อยแล้วนะครับ บอกเลยว่าคะแนน สิบ ผมให้เต็ม สิบ ครับสำหรับตัว Quick Whip ตัวนี้ พิกัดอยู่ใต้คลิป กดดูตอนนี้ได้เลยนะครับ